มื้อนี้เอาเสียงฝนมาฝากก่อนนอนจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ ฝนตกแล้วจ้า ตอนนี้อยู่ประเทศเยอรมัน ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มแล้วจ้า ลมพัดดอกไม้ล้มหมด มื้อวานติ๊กปลูกต้นดอก เอ้ย ต้นไอ้บักเขือเทศนะจ๊ะ แปมัน นี่พุ่มนี่ที่ติ๊กเคยถ่ายไว้แต่ก่อนหน้านี้แล้วจ้ะ มันใหญ่แล้ว เลยเอาออกมาแยกไว้เนาะจ้ะนี่ ฝนตก ฝนตกแล้วมื้อนี้ ผักไส้เด้อจ้ะนี่ ผักไส้ต้นเดียว สองต้น สองต้นจ้ะนี่ ต้นหนึ่งน้อยๆ ข้างหลังนี่ อันนี้กำลังขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง กำลังเลื้อยละ ถืกฝนนี่ผักก็สิงามแล้วจ้ะบัดนี้ อันนี้ก็ผักชีหอม ค่อยๆ เก็บกินแต่ละมื้อเนาะจ้ะ พอได้กิน พอถืกกินก็พอ อันนี้มันดอกอิหยังเนาะจ้ะนี่เนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้น กำลังเป็นดอก เห็นสองดอกงามมื้อนั้น นี่ได้ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ มะเขือเทศติ๊กก็กำลังเป็นดอกเลยจ้ะ ที่เอามาจากบ้านแม่ย่า เอามาปลูก บรรยากาศน่านอนแล้วจ้ะตอนนี้ พุ้นน่ะ ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ นอนห่มผ้าในที่นอนเท่านั้นแล้วเนาะจ้ะ บาดนี้ อันนี้โหระพาติ๊กเด้อจ้า ติ๊กเด็ดกินใบมันหมด แล้วติ๊กเอาไปแช่น้ำไว้ มันก็โป่งฮากขึ้นมาเนาะ ติ๊กเลยเอามาใส่ขี้ดินไว้เด้อจ้านี่ บ่รู้ว่ามันสิเกิดให้บ่เด้อ เป็นตาเกิดอยู่เด้เนาะ เพราะว่าใบน้อยมันโป่งออกมาแล้ว ไปเบิ่งแหน่ <laughs> เออ บรรยากาศแบบนี้นี่ติ๊กบ่ค่อยอยากออกข้างนอกเลยจ้ะ เพราะว่าติ๊กย้านทากอีหลีอีหลี คันออกไปย่างข้างนอกนี่ก็แม่นโตทากอยู่นำถนนนั่นเต็มอยู่ ก็เลยอยู่แต่ในห้อง อยู่แต่บ้านนะจ้ะ เบิ่งเอาโลดจ้านี่ 2 ทุ่ม แจ้งจ่างป่าง ห่วงผักจ้ะ ฝนตกห่วงผัก ออกมาเก็บผัก <laughs> มันสิน้ำเยอะเกินไป มันสิฮากเน่าตาย ผักอันน้อยนิด ย้ายเข้าย้ายออก ย้ายหนีฝน แล้วก็ย้ายหลบแดด โอ้ย อากาศแบบนี้นี่ มีแต่อยากกลับบ้านเลยจ้ะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้จะเสียงดังดัง ลมพัดเสียงดัง บักอึน้อยติ๊กเป็นหมากแล้วจ้า อากาศเย็นชื่นใจจ้ะ ฝนตกตก เย็นดีจ้ะตอนนี้ แลงนี้สินอนหลับดี โอ้ อัดคลิปฝนตกฟ้าฮ้องมาจะไปนอนฟังนะจ้ะ เขาว่ามันจะนอนหลับดีเด้ <laughs> แม่นบ่ ลองเบิ่งกันนะจ้ะคืนนี้ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้า พามาเบิ่งซื่อๆว่าช่วงนี้ประเทศเยอรมันฝนตกเนาะจ้า ฝนตกเกือบทุกๆมื้อเลยจ้า อากาศเป็นจั่งซี้ล่ะ ไปไสมาไสลำบากเนาะจ้ะ บ่ค่อยได้ออกข้างนอก มื้อนี้ก็มาฝากส่ำนี้แล้วเด้อจ้า ให้ทุกคนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย